การแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ ก็มีเรื่องราวที่เข้มข้นเกี่ยวกับการแข่งขันรวมไปถึงความประทับใจที่เกิดขึ้นด้วยครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟันดาบหญิงรอบชิงชนะเลิศประเภทเอเป้ครับ ระหว่างก๊อกมันไวหรือว่าวิเวียนกงจากฮ่องกงครับ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกด้วยครับต้องแข่งขันกับทางโอริยองมาโรเบรตองซึ่งเป็นมือ 6 ของโลกจากฝรั่งเศส ในการแข่งขันเนี่ยสาวฝรั่งเศสครับทำแต้มนำไปไกลถึง 7-1 แต่ว่าวิเวียนเองครับก็ค่อยๆไล่เก็บแต้มมาเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด จนแต้มเนี่ยกลับมาเสมอกันที่ 10-10 สุดท้ายกลายเป็นว่าแต้มมาเสมอกันที่ 12-2 ครับ คือต้องไม่ลืมนะครับว่าวิเวียนเนี่ยโดนทิ้งห่างไปไกลถึง 7-1 ถึง 6 คะแนนแล้วก็ค่อยๆไล่กลับมาครับ จนในที่สุดครับแต้มประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้น วิเวียนกงครับสามารถทำแต้มสุดท้ายได้ชนะไป 13-12 คะแนนคว้าเหรียญทองไปได้สำเร็จครับ ถือว่าเป็นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ชาติฮ่องกงครับที่ไปถึงเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ได้สำเร็จครับ จะได้เห็นจากภาพข่าวนะครับว่าเธอเนี่ยหลั่งน้ำตาออกมาแบบไม่อายธารกำนัล แต่ว่าเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดี หรือว่าเป็นน้ำตาแห่งการระบายความอึดอั้นตันใจก็ว่าได้ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเธอเนี่ยโดนทำคะแนนห่างไปมากๆ โอกาสเนี่ยริบหรี่จริงๆ แล้วก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์เป็นน้ำตาที่ได้มาพร้อมกับเหรียญทองครับ เธอให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันนะครับว่าตอนที่แต้มขาดก็คิดแล้วนะครับว่าอาจจะแพ้ซะแล้ว เพียงแต่ว่าไม่อยากจะแพ้ให้มันเยอะเกินไปหรือว่าแพ้แบบน่าเกลียดที่โดนทิ้งห่าง เธอเนี่ยเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆตั้งสตินะครับทำมันไปทีละแต้ม ทีละแต้ม โยนทุกอย่างออกจากหัวไปเลยครับ ค่อยๆทำสิ่งที่ตัวเองจะทำได้ สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงนะครับ ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจเลยครับ ตอนที่เธอนั้นสามารถคว้าเหรียญทองได้สำเร็จแบบปาฏิหาริย์กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกกล่าวขวัญในช่วงเริ่มต้นของโอลิมปิกเกมส์ในครั้งนี้ด้วยครับ ซึ่งถ้าเรามาดูประวัติของเธอกันสักหน่อยครับก๊อกมันไวหรือว่าวิเวียนก๊อกครับ เธอเป็นนักกีฬาฟันดาบหญิงอันดับหนึ่งของโลก อายุตอนนี้ 30 ปีครับ มีส่วนสูงถึง 178 เซนติเมตร เธอเป็นชาวฮ่องกงโดยกำเนิดครับ เข้ารับการศึกษาโรงเรียนนานาชาติในฮ่องกง จากนั้นยังสำเร็จการศึกษาด้านการทูตจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดของสหรัฐอเมริกาด้วย เธอเล่าว่าตอนเด็กๆครับ คุณแม่ของเธออยากให้เรียนบัลเล่ต์แต่เธอนั้นชอบเรื่องของการต่อสู้มากกว่า ก็จึงหันไปเล่นกีฬาชนิดนี้แทน ส่วนคุณพ่อของเธอให้เธอเล่นเทควันโด ซึ่งเธอก็ทำได้ดีมากๆ เพราะว่าได้สายดำตอนอายุ 11 แต่ในที่สุดแล้วเธอก็มุ่งมั่นกับกีฬาฟันดาบที่เธอชื่นชอบจริงๆ และต้องการจะรู้ว่าเธอนั้นจะไปได้ไกลแค่ไหนในกีฬาประเภทนี้ ก่อนหน้านี้ครับวิเวียนกงเองเคยได้เหรียญทองเดี่ยวเอเชียนเกมมาแล้วถึง 3 สมัย เคยเข้าร่วมโอลิมปิกมาแล้ว 2 ครั้งที่ริโอเดจาเนโรของบราซิลครับและที่โตเกียวของญี่ปุ่น แต่ว่ายังไม่เคยได้รับเหรียญใดๆมาก่อนเลย ในเกียรติประวัติส่วนตัวยังเคยได้รับเกียรติครับเป็นนักกีฬาหญิงแห่งปีของฮ่องกงในปี 2019 โดยสมาพันธ์สื่อด้านกีฬาของฮ่องกงและสื่อด้านไลฟ์สไตล์ไฮโซครับเคยยกย่องให้เธอเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่ด้วยนอกจากนี้ครับวิเวียนยังมีภาพลักษณ์ที่เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีได้รับเชิญไปพูดในองค์กรต่างๆให้สัมภาษณ์กับสื่อมากมายยังเป็นไอดอลของเด็กๆด้วยส่วนในไลฟ์สไตล์ของเธอครับเธอนั้นเลือกที่จะเป็นมังสวิรัติมาแล้ว 6 ปีเพราะว่าชอบทานผักผลไม้เธอยัง balance ชีวิตด้วยการใช้ความรวดเร็วจากกีฬาฟันดาบด้วยการเล่นโยคะนั่งสมาธิและศึกษาธรรมะด้วยเลยครับซึ่งชัยชนะในการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งนี้ของวิเวียนครับทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงคนแรกของยุคฮ่องกงภายใต้การเป็นเขตบริหารพิเศษของจีนที่ได้เหรียญทองจากกีฬาโอลิมปิกเกมส์ซึ่งผู้หญิงก่อนหน้านี้ที่เคยทำได้ต้องย้อนกลับไปถึงยุคสมัยบริติชฮ่องกงที่ลีไลชานนะครับทำเหรียญทองจากกีฬาวินเซิร์ฟที่แอตแลนตาในปี 1996 ครับซึ่งฮีโร่โอลิมปิกคนใหม่ของฮ่องกงนะครับเตรียมที่จะได้รับเงินอัดฉีดมากที่สุดถึง 28 ล้านบาทเลยแต่ว่าแน่นอนนะครับเรื่องของการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกของวิเวียนกงเนี่ยนอกจากความสำเร็จในความภาคภูมิใจของชาติแล้วครับอีกด้านหนึ่งครับยังเป็นการจุดความหวังให้กับคนรุ่นใหม่ในฮ่องกงด้วยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังมีความหวังอยู่หลังจากที่ฮ่องกงนั้นประสบปัญหานะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่มองว่าประเทศฮ่องกงดูเหมือนจะมีอนาคตที่มืดมนสำหรับตัวเองก็หวังนะครับว่าเหรียญทองของวิเวียนจะเป็นการทำให้อะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นการจุดไฟกับฮ่องกงกลับมาได้อีกครั้งเลยครับ